ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเขาชอบปะคนตั้มหน้าตาคน local ให้ ก็ไม่เฉลยไปเลยดีกว่านะคะ คือเมื่อไหร่จะเลิกให้แต่งหน้าแต่งตาให้คน local ก็แต่งตัวเองอะดีกว่านะคะ ดีกว่าทุกคนมันไม่ต้องมีใครมานั่งจัดเรียงให้นะคะ คือนี่ก็มีพ่อแม่นะคะ ทีนี้จะบอกว่ากระทาชายในแบ็กแดนเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็อย่างที่บอกว่าเขาขึ้นไปที่ห้องแลบนะที่ฮาวาดแล้วก็ที่ห้องพักครูที่ KMITL เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็หนูคลอดแดเนียลออกมา2ครั้งที่นี่ แล้วคลอดที่อนุบาลเสียชีวิตหมดเลยนะคะ เหลือแดเนียลที่ห้องแลบฮาวาดเหลืออยู่คนเดียว เขาหักคอที่เหลือหมด4คนทิ้งนะคะ แต่เอาเนี่ย ก็แบกแดนมีคดีอาญาฆาตกรรมเด็กบอกได้แค่นั้นนะคะ